ครับวันนี้ก็จะมาสอนการ ดาวน์โหลดเกม ARMA สาม Altis Life AmaZing THAILAND นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้าไปอ่า หน้า Facebook หรือหน้ากลุ่มเราเลย หน้า Facebook เอ่อหน้ากลุ่มนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับ อืม อ่ะพอเข้ามาในกลุ่มมันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ แต่ต้องเข้าร่วมกลุ่ม เข้าร่วมกลุ่มก่อน อืม เรามาดูกันเลย ดูอันนี้เลยนะครับ ก็ เรื่องของเซิร์ฟเวอร์และใน safe zone ก็อ่านต่อ อ่ะ ผู้เล่น ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาตรงนี้เราก็ต้องไปเข้าไปดาวน์โหลดเกมก่อน เข้าตรงนี้ดาวน์โหลดเกม ดาวน์โหลดเกมแก้ปัญหาต่างๆนะครับกดเข้าไป อาจจะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเป็น ตัวเกม หนึ่งจุดห้าสอง แบบสาม part รวม mod นะครับ คือถ้าโหลด สาม part อันนี้ หนึ่ง สอง สาม part นี้ ไม่ต้องโหลดตัวนี้ กับตัวนี้เลย ไม่ต้องโหลด โหลดแค่สาม part นี้อย่างเดียว นะครับ ส่วน launcher นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ ไม่ต้องใช้ launcher แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ launcher แล้วในขณะนี้ให้เข้าผ่าน ไอ พี ได้เลย คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ส่วนคนที่มีตัวเกม หนึ่งจุดห้าสอง อยู่แล้วนะครับ ให้โหลด mod AmaZing THAILAND นะครับ โหลดอันนี้ไปเลย เข้าไปในลิงก์ตรงนี้ ก็จะมีลิงก์อยู่ทุกอันเลย ถ้าลิงก์เสียก็กรุณาแจ้งแอดมินนะครับ ส่วนก็ไม่น่าจะเสียหรอก อ่า ท่านโหลดพอ สมมติว่าท่านโหลดสาม part นะครับ ให้ แตก part หนึ่ง แล้ว part สองแตกเข้าไปใน part หนึ่ง part สามก็แตกไปใน part หนึ่ง แตกเข้าไปในโฟลเดอร์เดียวกัน ประมาณนั้น <coughs> ก็ พอแตกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ สักครู่นะ ก็จะได้ประมาณอย่างนี้มา แต่ ad นี้ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะ <coughs> ad ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะมี Arma สาม Amazing ที เอช กับ Ad Arma สาม ไอ ไอ Light in Combat นะครับ ก็จะมีแค่สองตัวนี้ หรือว่า แอด ตัวนี้มาด้วยก็ได้ ผมก็ไม่รู้ อ่ะ พอเข้ามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ เราต้องมาดู ไอ พี ก่อนเลย เราก็มาดูที่อ่านต่อนี้เหมือนกัน สักครู่นะครับ เน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้ช่วงนี้ อ่ะ ท่านโหลดเกมอะไรเสร็จระหว่างโหลดเกมก็ได้ ให้ท่านกรุณาอ่านกฎนะครับ อ่านกฎให้เข้าใจ อ่านอ่านให้เข้าใจนะครับ ตอนนี้จะอ่า roleplay เป็นหลักตลอดเวลาเลย <coughs> เวลาอะไรก็แล้วแต่ต้องให้ roleplay นะครับ ก็มาดูอ่าข้างล่างนะครับมาเป็น ไอ พี Ts สาม นะครับ ก็จะเป็น amazing dot ts สาม h d dot com นะครับ ก็เข้ามาคุยเข้ามาติดต่อแอดมินได้ใน Ts สาม นะครับ ส่วน ไอ พี server นะครับ นี่ครับ ไอ พี server ที่ต้องใช้ แล้วก็พอร์ตนะครับ อ่ะ เรามาเข้าเกมเลย เข้าผ่าน Arma สาม Battle Eye นะครับ ตัวนี้ แต่ผมทำ Launcher ของผมไว้แล้ว ไม่ต้อง ผมเข้าผ่าน Battle Eye มา สำหรับคนที่เข้ามาก็เข้าผ่าน Arma สาม Battle Eye dot e e นะครับ ส่วนคนที่ว่าโดน ยู ไอ Kick Off ก็จะมีใน อ่า ในนี้นะ สักครู่นะครับ คนที่โดน ยู ไอ Kick นะครับ ก็ดูในตรงนี้เลย คนที่โดนคลิกโดนเตะหรือเลิกก็โหลดตัวนี้ จะมีทั้ง ตัวแก้ แล้วตัวแก้สำรอง ถ้าเกิดตัวแก้ไม่ใช่ไม่ได้ก็จะลองใช้ตัวแก้สำรองดู รออ่าว่างไงเข้าเกมครับรอไปก่อน ที่จริงมันมาไวนะพอดีเปิดโปรแกรม อัดคลิปได้ตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยแล้วกัน ตัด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  อ่ะมันก็จะขึ้นอ่าโหลด Arma สามอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นหน้าจอดำอย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงมันจะจอดำทั้งจอเลย คือผมปรับเป็น Win Windows Mode แต่ไม่เป็น Full Screen เป็นแค่จอเล็กๆ อ้าวพอถึงหน้าจอนี้นะครับ ให้กด ถ้าขึ้นแบบนี้มาให้กด close ไปเลย แล้วก็มาตอนนี้นะครับ ให้มาดูที่ config แล้วก็ application อะไรสักอย่างนี่แหละ ตรงนี้ ข้างล่างโปรไฟล์อ่ะ ให้เรามาดูอ่า mod นะครับ ให้เปิด add Arma สาม I I I Life in Combat ไปหนึ่งตัวเลย ที่แรกมันก็จะอยู่เป็นอย่างนี้ มันจะขึ้นเป็นวงกลมแบบไม่มีไอ้ลูกศรล่างขึ้นมา ให้เรากดเปิดให้มันขึ้นเป็นลักษณะแบบ Arma สาม ลักษณะนี้นะครับ มันจะขึ้นให้ edit ข้างบนนี้ พออะไรเสร็จแล้วเราก็กดโอเค มันจะให้ restart เกมหนึ่งครั้งเราก็รีไปนะครับ อ่า แล้วพอเข้ามานะครับ มาใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ลักษณะเดิม ให้เข้ามาที่ config ใหม่นะครับ แล้วมาที่โปรไฟล์ อ่ะ ขั้นตอนนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ถ้าเกิด เครื่องคุณชื่ออะไรก็แล้วแต่บางทีของผมจะเป็น Admin Center อะไรทุกอย่างนี้แหละ มีตัวเดียว ชื่อนี้ไม่จ้าบไม่เท่ เราก็สร้างใหม่เลย สร้างชื่อใหม่ เป็นชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วก็กดแอป อะไรทุกอย่างกดตรงนี้แหละ เราแต่งตัวได้แต่งอะไรได้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปรับเสียง
Say again. Over. Say again. Over.
ตรงนี้เป็น
دوباره بگو.
ยู ไอ ดี นะครับ เลข ยู ไอ ดี นี้สำคัญมาก ยู ไอ ดี นี้นะครับ พอเติมอะไรเราก็ต้องใช้ตัวเลข ยู ไอ ดี ตรงนี้นะ อ่ะ สร้างเสร็จแล้วผมจะชื่อ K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  อย่างนี้เลย แล้วกดโอเคนะครับ ถึงขั้นตอนนี้เสียงมันจะดังมาก ให้เราไปปรับเสียงที่ config แล้วก็ audio นะครับ อ่ะ แนะนำนะให้ให้ปิดตัวนี้ไปเลย ตัวนี้ ตรงนี้คือเสียงในเกม เสียงคนพูดในเกมนะครับ ตรงนี้คือเสียงเพลงในเกม ตรงนี้ไม่ต้องปรับอะไรมากก็ได้ แล้วก็กดโอเคไปเลย ตรงนี้คือ อ่า ตรง ตรง ตรงวิดีโอตรงนี้นะครับ จะเป็นการปรับภาพนะครับ อ่ะ เป็นผมปรับเป็น low กับ standard บางตัวนะครับ ก็ เอฟ พี เอส วิ่งอยู่แค่นี้ อ่ะ ปรับตามใจคุณเลยครับ จะเอายังไง แนะนำนะครับ ถ้าเกิดคอมไม่ไหวจริงๆ ให้ปรับ low ไว้ก่อนนะครับ กดโอเคครับ แล้วมาที่กดตรงที่ play เอา config ลงก่อนนะ ให้กดถึงที่ play นะครับ แป๊บนึงนะครับ สักครู่
User entered your channel.
อ่าครับ พอเรากด อ่า play มาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะ แล้วเราให้กดเรา เรากด กด play แล้วกด multiplayer นะครับ อ่ะ จะขึ้นแบบนี้นะ ไม่ต้องตกใจทำไมไม่มีเซิร์ฟ กดรีโมท ใส่ ไอ พี ครับ ไอ พี เซิร์ฟเลย ไอ พี อะไร นั่นนะสิ เข้าไปดูหน้าเพจ หน้าเพจ หน้าเพจ เฮ้ยไม่ใช่นะ หน้ากลุ่มนะ ไปดูหน้ากลุ่ม ไปดูในกลุ่มอะแหละ ที่ผมบอกเมื่อกี้อะไร โอ้ ตาย สักครู่นะครับ พอดีเน็ตมันดึงกันกับตัวเกม มาแล้ว อ่ะ นี่ ไปดูตรงปักหมุดนี่เลย โอ้ ตาย อืม ครับก็ดูตรงนี้เลย ไอ พี Server เอาตรงนี้นะครับ ไอ พี Server นี่เลย Copy แล้วก็เอาไปใส่นะครับ ก็เป็น ไอ พี นี้นะครับ แล้วก็เป็นพอร์ต สองสามศูนย์สอง แล้วกดโอเคนะ สักครู่นะครับ ก็เน็ตมันช้านะครับ ถ้าเน็ตใครช้าๆอย่างนี้มันก็จะหานานสักนิดนึงนะครับ จากนั้นก็กด เมื่อกี้พอดีมันหาไม่เจอนะครับ อ่า ลองกดรีโมท แล้วก็ใส่ พี ที่เหมือนเดิม แล้วก็กดโอเค เซิร์ฟเวอร์มันก็จะขึ้นนะครับ ให้เรากดหรือไม่คลิกเข้าไปเลย อาจจะขึ้นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ผู้เล่นใหม่ให้คลิกตรงที่สีม่วงก่อนหนึ่งครั้ง ได้เขียนหาคำว่า nobody นะครับ กดแล้วกดโอเคหนึ่งครั้ง ก็รอโหลดตรงนี้นะครับ ใกล้จะโหลดเสร็จแล้วแป๊บนึง อ่าแล้วกด close all นะครับขึ้นอย่างนี้ อ่าแล้วกดคน ถ้าเกิดอย่างนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้คือรีเซิร์ฟเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้เลยนะครับ รีเซิร์ฟเพิ่งเสร็จตะกี้ก็เลย มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ ต้องรอเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อน อืม อ่ะ กด connect เลย เร็วๆนะครับมาถึงขั้นตอนนี้ครับ จะให้เราเลือกเกิดนะครับ มีคาวาร่า พายก็อต อาเทล่า โซเฟีย แค่นี้นะครับ ส่วนคนที่มี วี พี นะสามารถเกิดเลเวลหนึ่ง เลเวลสองได้นะครับ เมืองโจรนะครับ จะเป็นอาเทล่านะครับ เกิดเมืองไหนก็ไปเกิดเมืองไหนก็กดเมืองที่ชื่อเมืองนั้นแล้วกด สปาว
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck Replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like
อ่าตัวสำเร็จนะครับตรงนี้
na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรยาก ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามแอดมินนะครับ แอดมินไม่เคยใจร้ายกับใครเลย ก็ขอจบคลิปกันอ่าเป็นเท่านี้นะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เม้นไว้ เดี๋ยวจะมาตอบใต้คลิปนี้ใต้ YouTube หรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เห็นโพสต์นี้นะครับ